Yummy, yummy.
Yum.
Oh, everybody. น้องเอสเรามากินปูมา กินปูไหมครับลูกกินปูไหม กินกินข้าวโพดอย่างเดียวโอ้ข้าวโพดอย่างเดียวเลยข้าวโพดอย่างเดียว ชาลีชอบปู โอ้ปูเนื้อเยอะมากเลยนะคะ เนื้อปูเน้นๆอืม อร่อยมากค่ะ
Look at that. Hmm?
<laughs> ยัมมี่อร่อยกล้ามโตๆ